ตรงกับวันพุธครับที่สอง เดือนมีเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เนื่องในวาระดิถี วันที่สองเมษา วัน พระราชสมภพของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราช เจ้ากรม สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดา สยาม บรมราชกุมารี ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ด้วยอายุวันนะสุขภละ ครับวันนี้ก็เป็นวัน สำคัญวันหนึ่งนะฮะของชาวไทย ก็ ขอพระองค์จงเกษมสำราญนะฮะสุขภาพดีมีความสุข ครับ ตอนนี้ในช่วงนี้ครับนะฮะชาวไทยก็ลืมๆไปบ้างแล้วเพราะว่า มัวไปยุ่งกับไอ้ตึกถล่มนี่แหละนะ ผมกำลังดูครับนะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ผมกำลังจะไปดูถอดดวงเนี่ยจะไปตามดูนะว่า พม่าเนี่ยมันกับไทยเนี่ยมันมันมันคู่แฝดนะ มันคู่แฝดกันนะ ไทย ลาวเขมรพม่านะ ลาวไม่เคยชนะ ไทย เขมรไม่เคย ชนะไทย แต่พม่าเคยชนะสองหนนะ ฉะนั้นมันต้องมีดาวอะไรที่มัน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  มันมันซ้อนกันอยู่มันแพ้กันอยู่นะฮะ ผมก็เลยมาดูกำลังจะดูว่า คราวที่พม่าที่ประเทศไทย ถูกพม่ายึดเมื่อ สงครามโลกเอาไปสงคราม เอ่อครั้งที่สองอ่ะ ที่ไทยสูญเสีย ก็เรียกอิสรภาพเอกราชอ่ะครั้งที่สองอ่ะนะ แล้วพระเจ้าตากสินกู้เนี่ยกำลังจะถอดดูดวงว่าตรงนั้นอ่ะ มันมีดาวอะไรมันสัมพันธ์กันบ้างครับว่าตอนนี้มันสู้เราไม่ได้แล้ว พูดถึงนะพม่าก็แตกแล้ว แต่ทางกายภาพไว้ทั้งว่า ทางกายทิพย์อ่ะมันยังมีอะไรอะไรอยู่หรือเปล่า เนี่ยนะครับ ก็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 ต้องใช้เวลานะใช้เวลานี่โอ้โห ตอนนี้เปิดดูเยอะนะ ตอนนี้มาดูประเทศไทยตอนนี้ดีกว่านะว่าตอนนี้เอาวันนี้ก่อน คือเราจะรู้ อนาคตได้เนี่ยต้องต้องถ้าทางโหรนะ ต้องหาอดีตครับว่าดาวอดีตเนี่ยตำแหน่งอะไรมั่ง มันเวียนเทียนมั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 นเกิดซ้ำกันนะ อย่างสงครามโลกเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากดาว ดาวเนปจูน ดาวพฤหัส แล้วก็ ดาวพลูโตทำมุมหลายดวงนะ ทำมุมทำมุมที่ว่า ให้เกิดสงคราม อย่างที่ผมดูว่าจะเกิดสงครามนี่อิสราเอลเนี่ยมันแน่นอน เพราะดาวมันย้อนไปเมื่อเมื่อตอนที่ เอ่ออียิปต์กับอิสราเอลเลย ก่อสงครามในตะวันออกกลางอ่ะนะตอนนั้น มันดาวอยู่ในตำแหน่งเดียวกันตอนนี้ก็เกิดแน่นอน ตะวันออกกลางนี่เกิดแน่นอน แล้วก็รัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่จบครับมัน เลยตอนนี้มันเลยมัวแต่ไปยุ่งกันต่างประเทศ เออวันนี้ต้องมานั่งดูประเทศไทยบ้าง ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่จุดเปลี่ยนครับ จากการแผ่นดินไหวนี่นะครับนะ ถล่มตึกสตงเนี่ยนะ จริงๆแล้วนะ แผ่นดินไหวบ้านน้อง มันสะเทือนถึงบ้านพี่ <laughs> คือคือพี่ไทยนี่แหละครับนะ เดือดร้อนไปเยอะเลย เดือดร้อนหนักเลยครับเรื่อง อาคาร อาคารคอนโดนี่นะครับ มันก็มีผลกระทบถึงเศรษฐกิจนะครับโอ้โหวุ่นวายเลยนะ ไม่มีคนซื้อเลยยุ่งเลยนะ อุตส่าห์ไปลงทุนสร้างไว้แถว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 รถไฟผ่านนี่นะ แถวแถวรถไฟผ่านนะฮะ ดีมากอะไรเงี้ยนะ เดินทางสะดวก แต่มันจะอยู่ไม่สะดวกแล้ว ก็บอกแล้วไง กรุงเทพเนี่ยมันอ่อนไหวง่ายเพราะพื้นที่มัน มันจะจมน้ำด้วยแล้วมันจะไหวด้วย มันไม่น่าอยู่แล้วครับผมบอกมานานแล้วนะครับว่า สิบยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยกรุงเทพจะน้ำท่วม มันก็มาละเป็นลางๆแล้วท่วมทีละที่แล้ว ทีนี้แผ่นดินไหวเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้ว คือที่กำลังหาข้อมูลว่าทำไมมันไหว เออ เขาว่าสร้างเสร็จแล้วนะ โครงสร้างเสร็จแล้วนะ กำลังจะตกแต่งอ่ะกำลังจะตกแต่งภายนอกเนี่ย แล้วมันยุบได้ยังไงนี่แหละตรงนี้นะครับก็บอกแล้วไง เหล็กก็อ่อนอ่าเหล็กก็อ่อนเพราะว่าเหล็กแข็งก็ยุบเหมือนกันนะเพราะอะไร เพราะข้างล่างเนี่ยมันอ่อนไหวมันดินมันน้ำ เหมือนเอาไปปลูกตึกอยู่บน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 น้ำอ่ะบนดินเลอะบนดินอันนี้ ดินโคลนอะไรเงี้ยผมต้องบอกว่า เขาไม่ได้ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องตีลี่นะ เรื่องเอ่อ ภูมิที่ดินเนี่ยนะครับมันหลายอย่างนะครับนะ ผมมองดูแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยนะ เขาไม่เชื่อ แล้วก็ดูแล้วกันนะครับความไม่เชื่อของคุณนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ ผมก็พยายามพูดกับรุ่นรุ่นผมนี่มันก็อายุมากกันแล้ว ล่วงลับไปแล้วเยอะนะ คนมีความรู้ต่างๆก็ ล่อยหลอไป ไม่มีใครมาถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ อันนี้สำคัญมาก ฉะนั้นจะดูแล้วว่า ธุรกิจเปลี่ยนแน่นอนละ การค้าต่างๆนะครับนะ ไอ้ตึกไอ้ตึกใหญ่ๆที่สร้างกันมาแล้วครับนะ โดยเฉพาะศูนย์การค้ามาถึงเวลาที่จะจะหมดยุคนะ แล้วต้องย้อนกลับไปว่ายุคหนึ่งเนี่ยนะตึกแถวห้องแถวเนี่ยโอ้ยดังมาก แล้วพอ ศูนย์การค้าขึ้นนะครับเรียบร้อยเลย นะตึกตึกตามสู่ยุคสี่แยก ไม่ไม่ไหวหมดแหละ ดูในสะพานลอยมันขึ้นมันเปลี่ยนเปลี่ยนภูมิอ่ะกทมภูมิมันเปลี่ยนหมดแล้วครับตอนนี้ คือตอนนี้นะ กรุงเทพเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นลางบอกเองว่าจะน้ำท่วม เพราะสะพานลอยมันเยอะ เห็นไหม แล้วก็ รถไฟก็ลอยฟ้าอะไรหมายความว่า ทุกอย่างมันหนีน้ำอ่ะมันหนีน้ำอ่ะ ฉะนั้นว่า ถ้าเราอายุวัยสี่สิบห้าสิบเนี่ยนะฮะ ควรควรจะไปอยู่ต่างจังหวัด เลือกจังหวัดถ้าเราจะไปอยู่แบบค้าขาย หรือจะไปอยู่แบบเออสงบสงบนะบ้านปลายใช่ไหม คือไม่ไม่ต้องอะไรร่ำรวยมาก มีกินมีใช้นะฮะอันนี้ดีนะอยู่ได้ ก็เอา เอาสูตรของ พ่อหลวงอ่ะในหลวงรอ รอเก้านี่แหละครับนะ เอ่อก็ก็มีสูตรที่เรียกว่า เอามาใช้กันเยอะ ผมก็เอามาใช้ครับนะเอาแบบ เศรษฐกิจพอเพียงอะนะ คือหมายความว่าอยู่ได้ร่างกายดีสุขภาพดี มีกินมีอยู่มีใช้นะครับนะ ไม่เดือดร้อนนะแต่ไม่รวย นะแต่ถ้าเราไม่โลภนะอยู่ได้สบาย ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างนะครับมันขึ้นกับเราอะ เพราะโลกมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงครับนะ ธรรมชาติมันจะล้างโลกครับนะจะล้างโลก การล้างโลกเนี่ยมันมีอยู่สามอย่าง ภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว นะแผ่นดินไหว แล้วก็วาตภัยอุทกภัยน้ำท่วมนะ ไอ้สองอย่างนี้นะครับมันจะล้างหมดเลย แล้วตอนนี้น้ำทะเลมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วโลกมันก็เอียงไปเรื่อยนะครับนะ ไอ้ที่ไอ้ที่แล้งอยู่นะก็จะมีน้ำไปท่วม ไอ้ที่ท่วมอยู่ก็จะแล้งนะครับนะ แล้วคอยติดตามดูแล้วกันนะครับนะ เออเวลาเราพูดอะไรต่างๆนี่นะ คนไม่เคยเชื่อ เขาไปเชื่อวิทยาศาสตร์เยอะกว่านะ โหราศาสตร์เนี่ยมันหมดแล้วมันมันคน คนรู้จริงมันน้อยอ่ะก็โอเค เราไม่ว่ากันนะ แล้วแต่ความเชื่อ ความเชื่อนะครับมันจะนำไปสู่ความสำเร็จหรือความล้มเหลว เชื่อในสิ่งที่ผิดครับมันก็มีโอกาสพลาด ถ้าเชื่อในสิ่งที่ถูกนะครับก็ถือว่าโชคดี แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ คนเรานะฮะเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับต้องตายตายแล้วต้องเกิดครับจะไปเกิดเป็นอะไรครับนะ เดี๋ยวผมกำลังรวบรวมเขียน สรุปให้เห็นเลยว่า คนเราเกิดเนี่ยเกิดมาจากไหน โอ้ในดวงนี่มันละเอียดยึกยับนะ เราสามารถแบ่งกันแบ่งอดีต อดีตกับปัจจุบันครับนะ ถ้าท่านมีดวงอยู่แล้วนะท่านดูแล้วครับนะ ลัคนาอยู่ไหนอะ หน้าลัคนาเนี่ยมันมันมันกลางคืนครับ หลังลัคนาเนี่ยมันกลางวัน ฉะนั้นหลังลัคนาเนี่ยหมายถึงว่าตั้งแต่ ปัตตานีไปนะฮะ ปัตตานีแล้วก็มา มรณะ สุภะกัมมะลาภะวินาศนะ ตรงนี้แหละครับ เป็นปัจจุบัน ถ้าไปถึงอดีตก็ดูดูข้างหน้าครับอย่างกระดุมพระนะกระดุมพระสาชาพันธุปุตตะ อาลีนะครับ อันนี้อยู่ในซีกของเรียกว่า กรรมเก่า นะ ซีกอดีตครับนะ หมายถึงว่ากลางคืนเนี่ย การดูดวงมันโอ้โหหลายชั้นครับมันถึงบอกว่า บางคนบอกอย่ามาเรียนดวงนะครับเรียนได้ครับแต่จะให้ เก่ง ทะลุดูก็ได้ทั้งหมดมันต้องใช้เวลาผมใช้เวลาห้าสิบกว่าปี ศึกษาจนกระทั่งโอ้เข้าใจ ทุกอย่างที่พุทธเจ้าพูดก็ดี ครูบาอาจารย์โหราศาสตร์ ที่สร้างตลับตำรามาเนี่ย เกี่ยวกับธรรมชาติทั้งนั้นนะครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็เอามาขยายความนะ เอาธรรมชาติเอามาทำธุรกิจ ตอนนี้เราก็จะดูว่า สิ่งที่มันมันมัน ถูกเอามาดัดแปลงใช้เนี่ยนะ มันกำลังจะย้อนรอยมาแล้วครับนะ คือที่เราไปขุดไอ้ ขุดไอ้ฟอสซิลมาต่างๆอะนะ ไอ้สมบัติใต้ดินขึ้นมานี่นะน้ำมงน้ำมันเนี่ย มันทำลายตัวเองนะครับนะ เร็วครับเร็วนะเร็ว ฉะนั้นสิ่งต่างๆก็ธรรมชาติจะเอาคืนครับคือหมายความว่าล้างล้าง ล้าง เออ คือรู้มากนี่นะไม่ไม่ใช่ดีนะไม่สบายใจ ไม่สบายใจ ครับก็พยายามทำนะครับนะ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าสนใจก็เชิญนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ ใครจะสมัครเป็นสมาชิก ถาวรเนี่ยนะ ก็บริจาคมาอย่างที่บอกห้าสิบปี แล้วก็รอรอรออีกสองวันก่อนนะเราให้เลยเลยคลาดสักเจ็ดวันนี้นะ ตอนนี้ตั้งยี่สิบเก้ามันยังคลาดอยู่นะฮะยังอยู่ในยังอยู่ใน อิทธิพลของคลาดนะครับนะ พูดอะไรไปไม่ดี มันจะถูกคลาดไม่มีประโยชน์ เอาก็ว่าหลังสงกรานต์แล้วกันนะครับเราค่อยมาพูดกัน ว่าเราจะจะทำอะไรบ้างแล้วเราจะ มีอะไรให้กับท่านที่สนใจ ที่จะร่วมกันนะครับสร้าง สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับนะเราจะทำให้เป็นไปได้ ครับก็เอากันแค่นี้นะครับ เอฟ ซี นะรายนี้ก็ดีครับ สวัสดีค่ะอาจารย์เก่งกาจ ที่นับถือและทีมงานค่ะนลิศราชูโต ได้ให้หลานพิมทชา ส่งเงินตำ มาสร้างตำหนักเทพราหูครั้งที่สามสิบจำนวนห้าร้อยบาท รวมสามสิบครั้งเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอนครบบริจาคมาเต็มเลยนะ พระป่าหนึ่งกองนะ สาธุยินดีในบุญนะครับ ของสัมมนาคุณจะจัดส่งไปให้นะครับ คุณมิมี่คุณมิมี่พัฒมนพันธมนนะครับ อัศวะสำเริง ได้ บริจาคแผ่นหินหยกนะ ที่จองไว้นะครับ สลักชื่อสี่คนก็มี คนละสี่ต้นรวมสิบหก สิบหกต้นสิบหกแผ่นนะครับ แผ่นละห้าร้อยบาท เป็นงวดที่สามครับจำนวนสองแผ่นเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท รวมสามครั้งเป็นเงิน สามพัน บาทนะครับนั่นเนี่ย ฝ่ายบัญชีเขาจดละเอียดเลยนะเนี่ย ตามรายชื่อสลักมันแผ่นหินหยกสี่แผ่นครับนะ สี่เสาครับมีนี่ มีคุณหริต อัศวะสำเริงสี่แผ่น คุณพันธมน คุณพันธมนนะครับอัศวะสำเริงสี่แผ่น คุณอาทิตย์ นัทนัทคณะเจษดาสี่แผ่น คุณณสาสุภัสสร สาสีปุณณโสรสสี่แผ่น สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณสมิท สุทธาพินทุ ก็บริจาคร่วมสร้างนะศูนย์ปฏิบัติธรรม พุทธเกษตรธรรมสถานและอาคาร พระราหูนะครับ เดือนเมษาครั้งที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเงินหกร้อยบาท ถวายแด่คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุตรบริวารเจ้ากรรมนายเวร ผู้มีพระคุณครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อันนั้น และจักรวาล สาธุครับ ขอให้คณะอาจารย์จงมีสุขภาพแข็งแรง เป็นเสาหลักในการทำบุญใหญ่ให้สำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณครับมันก็ไม่ค่อยไหวนะ ปีนี้ก็ชราภาพไปเยอะนะฮะ ดูจากการพูดก็รู้ครับนะช้าลงนะครับนะ ช้าลงนะครับนะ แต่ก็ยังดีนะฮะสติสัมปชัญญะยังดีอยู่
คุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขวันพุธค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ขอบคุณครับ
วันที่ สอง เมษายน ครบรอบวันประสูติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเทอญ
อันนี้เราก็ถวายพระพรกันนะ ก็ดีนะ พระสงฆ์นิกรก็ยังมีความ ระลึกถึงท่านแล้วก็ยัง ถวายความจงรักภักดีนะครับนะ ครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกกันนะฮะ สถานการณ์ดินฟ้าอากาศยังไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าคาดมันยังยังยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดครับนะ พูดอะไรดีๆมันก็มันก็ถูกคาดหมดแล้วครับนะ ครับวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุครับ กับทุกๆท่านนะครับพรใดๆประเสริฐจงบังเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามรายการนะครับนะ ขอบารมีพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง พระพรหมสามปางครับจงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัว อายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุขครับ คิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะครับเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย โชคดีตลอดปีตลอดไป และท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอไปสู่สุคติภูมิ สามปลายภพแดนสุขาวดี ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขชั่วนิจนิรันดร์ สาธุสาธุสาธุ